สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวลัคนามังกร หรือราศีมังกรสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนมีนาคม 2565 นะคะอาจารย์ได้วางผังดาวของวันที่ 1 มีนาคมไว้ แบบที่ท่านเห็นนี่เลยนะคะค่ะเราก็มาดูเลยว่าชาวลัคนามังกรราศีมังกรดาวตัวท่านประจำตัวท่านหรือเขาเรียกว่าตนุลักษณ์นะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ราศีมังกรอยู่ที่บ้านของท่านเองเลย เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตรนะคะคำว่าเกษตรเนี่ยนะ ก็แปลความมั่นคงนั่นเองเพราะฉะนั้นชาวลัคนามังกรราศีมังกรท่านก็มีความมั่นคงอยู่ในบ้านของตัวเองมีความสุขความอุดมสมบูรณ์เลยเพราะดาวทุกดวงถือว่าให้คุณกับตัวท่านอยู่หลายดวงเลยนะคะที่ เข้ามากลุ่มลัคนาท่านอยู่นะคะประเด็นแรกเลยเรามาดูดาวพระพุธเลยเนี่ยพระพุธกลุ่มกับพระ เสาร์ซึ่งเป็นดาวตัวตนของท่านเนี่ยได้คู่สมพลน่ะ นะคะพระพุธมาจากเรือนอะไรมาจากเรือนอริคำว่าอริอย่าเพิ่งมองว่ามันเสียหายนะมันแปลถึงการที่คนเราเนี่ย มีความเขาเรียกว่า active นะ อรินี่คือการแก้ไขปัญหาการมีความกระตือรือร้นในการที่จะทำธุรกิจกิจวัตรประจำวันที่เราไม่เฉื่อยอะความหมายคำว่าอรินะคะนั่นแหละก็มองใน การเคลื่อนไหวที่ดีนะคะเพราะว่ามาจากเรือนสุภะด้วยอริสุภะเป็นสิ่งที่ท่านคิดสุภะคือความคิดก็ได้ในสิ่งที่เราจะทำโดยเฉพาะเป็นความหมายของพระพุทธหมายถึงสติปัญญาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นท่านกำลังมีความคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วเกิดความสำเร็จความคิดใหม่ๆตัวไหนใหม่ๆอีกพระราหูไงคะพระราหูมาจากเรือนอะไร มาจากเรือนสหชะ มาจากเรือนสหชะแล้วมาอยู่เรือนบุตตะนะคะสหชะมาอยู่บุตตะนั่นแหละคือการเปลี่ยนความคิดการที่เราพยายามที่จะแสวงหานะคะในสิ่งใหม่ๆสำหรับตัวท่านเองเกิดขึ้นนะ เพราะว่ามาอยู่เรือนของพระศุกร์แล้วพระศุกร์มา กลุ่มลัคนาท่านอยู่ นะคะพอมากลุ่มลักเนี่ย ก็จากเรือนบุตตะกัมมะ พระศุกร์ครองสองเรือนใช่ไหมคะบุตตะกัมมะการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆพระราหูมาอยู่ตรงนี้ให้ความหมายในแง่ของการกระตุ้นนะคะเพราะเป็นภพที่5ก็คือตีโกนถึงลัคนา ให้ความหมายดีค่ะในมุมตีโกนเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าชาวลัคนามังกรราศีมังกรท่านลงทุนท่านคิดจะทำอะไรอยู่นะคะ จะให้ความสำเร็จเกิดขึ้นในความหมายคำว่าบุตตะมกุมลัคนาท่านในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานการลงทุนเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้เงินเป็นคู่เงินนะคะ คู่เงินก้อนใหญ่นะคะคู่ธาตุน้ำคู่มิตรคู่สมพลเกิดขึ้นอาจารย์มองว่าท่านล่ำซำนะ ถึงแม้ว่า นะคะในอีกมุมหนึ่ง ดาวที่มองว่าเป็นประเด็นกับท่านคือดาวอะไรดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์แต่ก็ไม่ได้ว่าเสียหายอ่ะนะคะเพราะว่าอะไรพระอาทิตย์มาจากเรือนมรณะอยู่เรือนการเงินของท่านแล้วจะแปลว่าไง มรณะมาอยู่เรือนกระดุมพระท่านได้เงินจากการใช้สิ่งเก่าๆเอามาปรับปรุงใหม่ไหมอาจจะเป็นงานเก่าๆ อะไรเก่าๆที่ท่านแบบละเลยมันไปอ่ะแต่ท่านเอามาปรับปรุงใหม่สหชาปุตตะเห็นไหมเรือนพระราหูนะพระอาทิตย์มาอยู่พระราหูพระราหูมาอยู่เรือนพระศุกร์พระศุกร์มากุมรักท่านเห็นไหมคะ ก็ต้องตามดาวไปอย่างนั้นเลยตีโกนเนี่ยตีโกนมากุมกับดาวพระเสาร์อยู่เนี่ยเกิดความคิดการเอาสิ่งเก่าๆมาปรับปรุงใหม่ <coughs> นะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงวินาศค่ะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะวินาศสหชะแล้วมาอยู่เรือนกระดุมพระวินาศนั่นแหละมันแปลความคิดที่แบบ อะไรที่ไม่คาดคิดอะแล้วเราเอามาทำแล้วมันเกิดความสำเร็จเพราะมันอยู่ในเรือนกระดุมพระและเป็นอะไรเป็นคู่มิตรต่อกัน นั่นคือความหมายที่เกิดขึ้นสำหรับท่าน นะคะก็มองในมุมดี ต่อให้เนี่ยเรือนเนี่ยของ พระอังคารมี มฤตยูมีพระเกศที่จริงมฤตยูเขาก็อยู่ตั้งนานแล้วอ่ะแต่มันจะมีผลกระทบมากต่อเมื่อ พระราหูย้ายนี่แหละเดี๋ยวค่อยมาอ่านกันนะคะดาวต่อไปค่ะที่จะมอง วันที่2ค่ะ วันที่2มีนาคมอ่ะดาวพระพุธเนี่ยเขาเดินไปที่ราศีมีนไปเจอพระอาทิตย์ตั้งรับอยู่กับพระฤหัสตั้งรับอยู่เป็นคู่วิชาการคู่มิตรภาพต่อกันเนี่ยนะคะคู่มิตรคู่วิชาการ คู่สติปัญญาพระพุธพฤหัส เป็นดาวสุภเคราะห์ ก็ให้ความหมายดีเพราะอยู่ในเรือนการเงินไงคะ เมื่อพระพุธเข้ามาอยู่ตรงนี้นะ อริกระดุมพระแปลว่าท่านต้องมีเกณฑ์ใช้เงินนะอริกระดุมพระ สุภะมีเกณฑ์ที่บางท่านก็บางท่านนะไม่ใช่ทุกคนนะบางท่านอาจจะไปกู้เงินขอเงินมาทำการลงทุนสหชาบุตตะเห็นไหมเกิดขึ้นอ่ะในช่วงเนี้ยช่วงตั้งแต่2มีนาเดินเรื่องเอกสารขอเงินลงทุนขอ OD Bank อะไรก็ว่าไปหรือเดินเรื่องเอกสารสุภะไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปเรียนต่อก็ได้ ไปเรียนต่อต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศก็ว่าไปเนี่ยเดินเรื่อง ท่านก็จะเกิดความสำเร็จในความหมายที่พระพุธมากุมกับพระอาทิตย์ กับพฤหัส3ดาวอยู่ในเรือนกระดุมพระของท่านนะ ก็ให้ความหมายแบบนี้ให้ความหมายที่ดีแบบนี้เกิดขึ้นได้รับความสำเร็จเกิดขึ้น นะคะ แล้ววันที่18นะคะดาวพระพุธเสิร์ชไปที่ โทษทีวันที่15ก่อนเนาะ ข้ามละอาจารย์15ก่อน พระอาทิตย์เดินไปที่ราศีมีนในเรือนสหชะ มรณะมาจากเรือนมรณะมรณะสหชะความหมายพวกมรณะหรือสหชะเนี่ยมันเป็นความหมายของการเคลื่อนไหวค่ะมันเป็นการไปทางไกลละไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศเกิดขึ้น นะคะตัวท่านอาจจะมีเกณฑ์แบบนั้นตีโกนกัน ไม่ใช่โทษทีโยกกันค่ะในภพเรือนที่3จากเรือนของตัวเองตีโกนคือเรือนที่5นะพระราหูตีโกนถึงท่านเป็นคู่มิตรภาพต่อกันอยู่เนี่ยอาจารย์ให้ความหมายดีเลยพระราหูกับพระเสาร์เนี่ยนะคะแล้วเมื่อพระอาทิตย์วันที่15เนี่ยขึ้นมาที่ราศีมีน ก็แปลว่าพระอาทิตย์เนี่ยโยกนะคะโยกถึงพระเสาร์โยกพระศุกร์โยกพระอังคารเกิดขึ้น ความหมายก็ยังให้ผลดีแล้วเรือนนี้ก็เป็นเรือนของพระหัตถ์คู่มิตรกับพระอาทิตย์อยู่นะคะก็ให้ความหมายในแง่ของการดีลการเดินทางไกลการติดต่อการประสานงานเกิดความสำเร็จเพราะว่ามุม โยกกันนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเดินในเรื่องของอะไรก็ตามดาวที่ประกบกันเมื่อกี้ที่อาจารย์อ่านไป นะคะที่อาจารย์อ่านไปในเรือนของพระศุกร์ว่าบุตตกรรมะในเรื่องงานเนี่ยการเดินในเรื่องเอกสารการงานการลงทุนการดีลต่างๆเนี่ยจะเกิดความสำเร็จเห็นไหมคะเพราะดาวเขาถึงกันอยู่นั่นเอง นะคะมันก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์พูดที่ตั้งแต่ตอนแรกนั่นเอง ดาวก็ยังเชื่อมโยงต่อกันอยู่แบบนี้นะคะแล้ววันที่18นะคะดาวพระพุทธเสด็จไปที่ราศีมีนก็ไปเจอพระอาทิตย์ที่อยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นคู่วิชาการต่อกันในเรือนคำว่าสหชะ นะคะก็ยิ่งจะเกิดความรวดเร็วในเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆที่ท่านดีลอยู่ที่ท่านรอให้ลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาของท่านเซ็นเอกสารอะไรก็ได้นะคะที่ดีลงานกันอยู่เนี่ย มันก็จะเกิดความสำเร็จแบบรวดเร็วเกิดขึ้นนั่นเองนะคะในความหมายของ พระพุธเป็นอริสุภะแล้วมาเจอพระอาทิตย์ ในเรือนสหชะในเรือนของดาวพฤหัสที่มาอยู่เรือนกระดุมพระผลประโยชน์ทางการเงิน กะจากคู่ เขาเรียกว่าคู่ค้าคู่สัญญาท่านเกิดความสำเร็จจากลูกค้าท่านอย่างเงี้ย นะคะให้ความหมายแบบนี้เพราะเราก็ต้องเชื่อมโยงจากดาวที่พฤหัสอยู่เรือนของพระราหูพระราหูอยู่พระศุกร์พระศุกร์กลุ่มตัวท่านเหมือนเดิมก็ยังเป็นวงจรแบบเนี้ย ตามความหมายดวงดาวที่เมื่อกี้ว่าพระศุกร์มาจากเรือนกรรมะการงานเห็นไหมคะ แล้วก็โยกถึงพระพุธโยกถึง พระอาทิตย์นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ยังให้ความหมายที่ดีเรื่องของงานเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ กับท่านนะคะแล้วพระอาทิตย์ อยู่ตรงนี้เป็น อุจจาวิราชด้วยได้ตำแหน่งด้วยนะคะได้ความหมายที่สำเร็จใหญ่ๆได้ด้วย ในเรือนคู่มิตรของเรือนพฤหัสนั่นเองนะคะ นะคะแล้วก็ วันที่ 30 นะสิ้นเดือนเนาะ30สิ้นเดือนคือ31เนาะวันที่30 มีนาดาวพระ ราหูเดินย้อนมาที่ราศีเมษเนี่ย นะคะ ก็ต้องมองว่าแล้วเอาแล้วจะมีผลยังไงกับชาวลัคนามังกรราศีมังกรล่ะ เราก็ต้องไปดูดาวเจ้าเรือนราหูว่าเขามาจากเรือนอะไร นะคะเขามาจากเรือนกระดุมพระของท่าน เขามาจากเรือนกระดุมพระของท่านกระดุมพระคือการเงิน การเงินดาวการเงินของท่านเนี่ยนะคะ มาอยู่ที่เรือนอะไร พันธุ ดาวการเงินมาอยู่เรือนพันธุแปลว่าหนึ่งท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ รับเงินมรดก จากครอบครัว ได้รับ เขาเรียกว่า ธุรกิจ ที่เป็นของกงสีก็ได้ เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเกิดขึ้นเจอมฤตยูกับพระเกศอยู่ นะคะก็ให้ผลดีให้ชาวลัคนามังกรราศีมังกร ได้รับผลประโยชน์ในเรื่องของธุรกิจมูลค่า ของผลประโยชน์จากครอบครัว จากพันธุ เพราะว่าอะไรดาวอังคารมากุมตัวท่านอยู่ นะคะ ดาวอังคารมากุมตัวท่านดาวพันธุมากุมตัวท่านอยู่ก็เลยให้ผลดีในเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์ สำหรับตัวท่านเกิดขึ้น ได้ก้อนใหญ่ๆนะคะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วท่านจะเข้าไปปฏิวัติเปลี่ยนแปลงในระบบของ การทำงานแบบเดิมๆของธุรกิจที่ต่อยอดมาจากครอบครัวก็มองแบบนั้นก็ได้ด้วยหรือถ้าใครไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัว นะคะก็ต้องมองดูในภพคำว่าพันธุก็ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีเกณฑ์ ซ่อมแซมบ้านได้บ้านหลังใหม่ได้อะไรใหม่ๆดีๆหรือบางท่านมีเกณฑ์ไปอยู่ต่างประเทศก็ได้พระเกศมฤตยู แบบนั้นอ่ะเกิดขึ้น นะคะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นมีความคิดนะคะ มีความคิดบุตตะ กรรมะ การทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงที่มฤตยูมาตรงเนี้ย พระราหูมาตรงนี้กลุ่มกับมฤตยูอ่ะมันเป็นคู่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงอ่ะแล้วดาวพระเกตเป็นคู่กระตุ้นอ่ะ มันก็จะทำให้ท่านเกิดความคิดแบบใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วเกิดความสำเร็จเพราะว่าอะไรเรือนพระอังคารพระอังคารเป็นอุดกุมตัวท่านอยู่อ่ะกุมกับพระศุกร์คู่มิตรอยู่ตรงนี้ มันสุดยอดจะดีละค่ะสำหรับชาวลัคนาธนุลัคนามังกรโทษทีนะคะอาจารย์พูดผิด <laughs> ขอประทานโทษลัคนามังกรราศีมังกรนะคะอาจารย์ก็หวังว่า ดวงดาวจะให้คุณกับท่านแบบที่อาจารย์พยากรณ์ไปแบบนี้ก็หวังว่าจะเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตท่านไม่มากก็น้อยนะคะก็ใช้ความคิดไตร่ตรองตามที่อาจารย์พูดลองดูนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านบ้างอาจารย์จะมีความสุขมากมายค่ะขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังและอาจารย์ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ